เอ่อก็จะเปิดสองทุ่ม คุณครูน้ำใจนะคะก็จะเปิดตอน สองทุ่ม คุณครูน้ำ อะไรมากนะคะเอ่อส่วนมากมันก็ไม่ได้กินอะไรเยอะนะคะมันก็กินแบบแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนะคะน้ำพริกก็อร่อยแล้วเดี๋ยวกินเอ่อลำดวนนิมาลาก็บอกว่าสวัสดีทุกท่านรอบห้องค่ะนะคะอ่านะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ลำดวนนะคะ ลองดูนะคะ นะคะก็ซื้อบาร์บีคิวมานั่งกิน เดี๋ยวก็จะเห็นคลิปบาร์บีคิว <laughs> นะเป็นลูกเห็บลูกเห็บเนี่ยมันก็ไม่เคยไม่ไม่เคยเจอนะลูกเห็บเนี่ยแต่ว่า คือเป็นเป็นเม็ดใช่ไหมคะเนี่ยแล้วไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะค่าทัวร์อย่างเดียวแล้วก็ ต้องมีตังค์ติดกระเป๋าเพื่อจะไป ซื้อของอีก คนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจในวันนี้นะคะ เวลาเวลาของพี่เนี่ย ขอบคุณนะคะหนึ่งดวงตาหนึ่งดวงตานะไม่ใช่เห็บนะ เห็บ <laughs> ลูกเห็ด <laughs> พูดไม่ชัดนะคะคุณพี่น้ำใจมาแล้วนะคะคุณพี่น้ำใจ คุณพรพาเพลินนะคะ คุณพรพาเพลินก็เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ใช่ไหมคะดาวนะคะว่าช่วงเช้าตะกี่โมงอะไรอย่างนี้นะคะ คุณสุดใจจันสดบอกว่าสวัสดีค่ะตาจิมยายดาวนะคะขอบคุณนะคะวันพยายามรีบทำเพราะว่าเออก็เข้ามาครึ่งครึ่งแล้วนะคะตอนนี้นะคะเข้ามาครึ่งแล้วแล้ววันก็ เออมงคลใช่ไหมคุณนันทวันเอี่ยมทวีเจริญก็บอกว่าสวัสดีค่ะคุณพรพาเพลินนะคะขอบคุณมากๆนะคะพอดีก็เส้นโยงจะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนนะคะที่เข้าให้กำลังใจแล้วก็ให้ความอดอุ่นรู้สึกว่าบ้านหลังนี้อบอุ่นไปเลยนะคะจำนวนขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณสองดวงตาเลยนะคะ คุณพี่สุดใจทานข้าวหรือยังคะนะคะพี่ ไปแบบปล่อยอารมณ์ปล่อยสมองอะไรเงี้ยแต่เราต้องผ่านก่อนนะคะคุณนายคุณนายบอกไปเปิดบ้านค่ะไปได้ค่ะคุณนายนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะเดินทางคุณสมคิดบอกว่าสวัสดีค่ะนะคะคุณมงคลนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะวันจำจำเออนี้ก็เหลือเวลาอยู่ สามนาทีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณพี่สุดใจมาก ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาให้วันนี้นะคะ ขอบคุณทั้งสามดวงตาเลยนะคะ คุณนงรักก็โทรมา <laughs> อ๋อเหรอแสดงไม่ได้นอนเลยสิดิ คุยกับวันเสร็จก็พี่นงรักโทรมาคุย คุณสม นะคะก็นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณบุญมีนะคะขอบคุณนะคะวันก็ มีอะไรก็พูดกันตรงมาให้เจอกันอีกแล้วนะคุณสุริยะอ๋อแสดงว่ารู้จักกันคุณสุริยะมาก่อนใช่ไหมคะนะคะก็วันนี้ก็ระบบก็ดัน สุขค่ะที่ที่เมืองกาญ ทุราทุเรียนเมืองกาญ สุกช่วงไหนอ่ะ พี่กนกน้องวันอยู่แถวกรุงเทพค่ะ น้องวันบ้านอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะคะ บ้านอยู่สุราษฎร์ธานีแล้วก็ มาอยู่กรุงเทพตอนนี้มาทำงานอยู่กรุงเทพถามได้นะคะ คุณบัตรทนแนะนำได้นะคะ วันก็ไปบ้านคุณบัตรทนบ่อยนะคะ เกือบไปครึ่งทางแล้วนะคะ ค่ะนะคะขอบคุณพี่บุญมีมากๆนะคะที่เข้ามาทักทายในวันนี้นะคะ เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากๆนะคะ น่าจะน่าจะลองทำดูนะสนุก ก็นะคะถึงเวลาแล้วนะคะวันเวลานี้หกโมงเย็นนะ เออยังจ้ายังก็ยังทำยัง ยังจ้าก็ยังไม่มีกำหนดกับจ้าอ๋อเหรอคุณพี่สุดใจมาส่งนะคะพี่คุณน่ารักมากเลยพี่สุดใจนะคะ ขอบคุณนะคะที่มา เสิร์ฟน้ำกาแฟกับขนมเค้กให้ค่ะ ไม่ทราบไปหรือยังคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทัก ไปทัวร์ใช่ไหมคะ นั่นแหละ คุณพี่จำใจไปก่อนน้ำแสงเขียวกำลังรับชมนะคะ อ่าก็ดีใจนะคะที่อยู่ได้ใกล้ๆกันนะคะ คุณพรพาเพลินบอกว่า สวัสดีเช่นกันครับ พี่สุดคิดบอกว่าเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะจ๊ะโชคดีมีชัยนะคะ ขอให้ผ่านกันไวๆนะคะ คุณพรก็สะสมเวลาอยู่ที่บ่ายโมงนะคะ นะก็ นำมาครึ่งทางแล้วอ่ะพี่ ขึ้นปอไหนแล้วตอนนี้คะอ่าก็เกือบปล่อยวางตรงอื่น แล้วก็พักก่อนแล้วก็เอามาไลฟ์สด คือเอาชั่วโมงไลฟ์สดของเราอะ ให้ตรงเวลานะคะ แต่ว่าเวลาของกินเยอะมีมีเอ่ออาหารสดๆนะคะ ส่วนมากวันจะไปกินที่โน่นนะคะคุณสุดใจจันสดก็บอกว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ เกรงใจจังเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่นะคะเอ่อถ้ามีธุระไปทำก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณค่ะ วันก็ น้ำน้ำสุกี้ก็อร่อยนะเอ่อทำเองด้วย ตื่นเต้น ตื่นเต้น เวลาเกี่ยวข้าววันเก่าเกี่ยวเป็นนะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวเป็นนะยังเกี่ยวเป็นอยู่นะ ถ้าเป็นข้าวไร่ ไม่เหมือนข้าวไม่ไม่ไม่เหมือนในนาวันก็พรุ่งนี้มีงานอยู่ แต่ว่าเนี่ย พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวทานข้าวหรือยังคะทุกคนนะคะ คุณฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอก็บอกว่า สวัสดีคุณนันทวันเอี่ยมทวีเจริญค่ะ น้ำมันแล้วนะตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนน่ะ พายเรือกันไปให้ได้นะคะ คุณสมเกียรตินะ ขอเดินทางต่อนะคะ ได้ค่ะพี่สมคิดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาอยู่กับวันนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ชั่วโมง ตลาดก็อร่อยแล้วนะคะ <laughs> นะคะ พี่สุขจะน่ารักมากเลยนะคะ วันไม่ ไม่เสียใจที่จะวันนี้สีดวงตาเลยนะคะ นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจในวันนี้นะคะ เออบางพลีใหญ่นี่เป็นมีวัด วัดหลวงพ่อโตไหมคะทางทางโน้น เห็ดเอ่อคุณสมคิดบอกว่าเรากินแกงเห็ดจ้าอ๋อกำลังพูดถึงแกงเห็ดพอดีเลยนะคะเอ่อคุณนันทวันเอี่ยมทวี เมื่อเช้า สวัสดีจ้าน้องสิริวัลนะคะคุณบอกว่าวันนี้ขอตัวนะครับได้ค่ะนะคะคุณพรนะคะก็อย่าลืมหน่อไม้ด้วยนะคะ ส่งมาหลักสี่สัก ห่อหนึ่งนะคะ <laughs> โอ้ยตก ก็เดี๋ยวจัดระเบียบกันใหม่นะคะแล้วก็นะคะ คุณพี่ก็น่ารักมากเลยนะคะก็มา มาเยี่ยมเยียนบ่อยนะคะนะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณพี่น่าจะเสร็จแล้วนะคะขอเดินทางต่อนะคะได้ค่ะพี่สมคิดนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาอยู่กับวันนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าอันนี้ก็ชั่วโมง